โยสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม filllykung
จ่ายค่าลิขสิทธิ์ด้วย
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่คือรายการโซสกาคุงนั่นเองครับวันนี้ก็อยู่กับอาร์มครั
โอ้ย
บ
sticky key
มึงช่วยเลิกโป้ให้กูสัก2 นาทีได้ไหมพี่
เกมดับเลย
เอาหลุดเลย
ในเกม The Big Quiz จะมีคำถามแบ่งออกเป็น category Minecraft และความรู้รอบตัว ทีมผู้ตอบคำถามได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะและรับเงินล้านไปทันที แต่สำหรับทีมที่คะแนนน้อยที่สุดน่ะเหรอ <laughs> เอาเป็นว่ารอดูกันเองแล้วกันนะครับ
บิ๊กมันใหญ่มากเลย
เฮ้ยมาแล้วมา
ว้าว
มาแล้ว
ว้าว
แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยพิธีกร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Big Quiz ยังไงต่อ ผมชื่อ
อ๋อ
Bill Ager แล้ว
ผมชื่อเอเจอร์
และอะไรวะ อ่านไม่ทันอ่าน
อะไรวะอ่านไม่ทัน
เดี๋ยว ไวยังวะ
ภารกิจของคุณคือตอบคำถามนั่นเอง
ความหมายของคุณก็คือ งั้นเรามาแนะนำตัวคู่แข่งกันเลยดีกว่า
เรามา แนะนำตัวผู้แข่งกันเลยดีกว่านะครับผม
โอ้โหไม่แปลเหมือนกันเลยเว้ย
เอาละครับทีมสีแดงนะครับผม
โอ้
โอ้
พีช and RedRibbon นั่นเองนะครับทีมสีฟ้านะครับผม
เฮ้ยโกจิถอดเสื้อเหรอ
ทีมสีเขียวนั่นเองนะครับผม
โอ้โห
โอเคคำถามแรกนะฮะ
ครับผม
Category Minecraft
Category Minecraft คำถาม แรก
How can redstone signal travel ไอ้ปอน
หายแล้ว
ชิบหายแล้ว
แบงค์
ไอ้ปอนตอบเลย
เฮ้ยผมว่านี้พี่อันนี้
มองวะ ไอ อันนี้เหรอ
อันนี้เปล่าวะ
พี่วันนี้พี่
ผมตอบไปแล้วผมตอบไปแล้ว
ตอบแล้วใช่ไหมอันนี้รู้ใช่ไหมเนี่ย
ผมว่าผมรู้เลยพี่นกใช่เลยอันนั้นแหละ
<laughs> เย
ว่า
้
โอ้คำถามแรกมัน easy ว่ะ
เฮ้ยตอบถูกทุกคนว่ะ คำถามที่สองครับ redstone
Redstone cannot
สามารถ ไม่สามารถ
ใช้คราฟอะไร
craft เหรอ
หายละ
นี่ไหมนี่ใช่ป่ะปอน
อ๋อใช้ craft อะไรไม่
อ่า
อันนี้
ได้
อันนี้พี่วันนี้พี่
อันนี้พี่อันนี้
นี่ใช่เออ
ใช่
เฮ้ยเราต้องแบบกดเสร็จแล้วเราต้องเอาซ่อนด้วยเดี๋ยว
เอาซ่อนเอาซ่อน
เขา
เดี๋ยว
เก็บ
แอบดู
ไว้
คน
เดี๋ยวเขา
เก็บไว้
ข้างๆ
รู้เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่งั้น
ดู
เขารู้เดี๋ยวเขารู้
คำตอบรู้เออ
เฮ้ยยังไม่มีใครพลาดว่ะ
อะไรนะ Redstone wire can transmit a distance of redstone wire เหรอ
แล้วโซนวายคือ อะไร
Redstone wire คืออันไหนวะ
อะไรวะ
คืออะไรวะ
หายละ
กูว่าน่าจะ
ผมว่า
คล้ายๆ
อะไร
อันนี้
กันไหม
วะ
นั่นแหละ
อันนี้นะอันนี้นะ
พี่คิดว่าไงอ่ะฮะ
ไอปอนจัดการเลย
กดเลยกดเลย
ต้องตอบแล้วพี่ต้องตอบแล้ว
พี่ผมตอบไม่ทันนะ
ตอบทันปะ
อ้าว
เฮ้ยกูตอบแล้ว
เอาไม่ใช่ด้วย
เฮ้ย
อ๋อแต่
เฮ้ยแต่
วะ
คำตอบคืออะไรครับ
เราได้ ไงแบงค์
อ้าว
คำตอบคืออะไรอ่ะ
เหมือนเดิมฮะ15บล็อก
15บล็อก The question do not
อ๋อ
Question do not answer
answer
โอ้โห
อันนี้คือคำถามกวนส้นตีนนี่นะ
ฮะ
เฮ้ยผมว่าไม่ต้องกดนะพี่
คือเราต้องตอบแล้วเปล่าวะ
นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ย
กู
เฮ้ยกดอ่ะ
เกิดไปแล้ว
ไม่ตอบอะ กูไม่ตอบ
ไอ้ปอนไอ้ปอนมึงกดทำไม ไอ้ควาย
คนแพ้คนแพ้โดนลดคะแนนด้วย
อ๋อ
เทนนิสสกอร์ไทแอท40 อา
โอ้ยชิบหาย
โอ้
คอ
แล้ว
เฮ้ยไอ้แบงค์
เฮ้ยพี่ผมรู้พี่นกอันนี้
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้เหรออันนี้เหรอโอเค
อันนี้ป่ะ
พี่ชัวร์นะ
อันนี้บอกว่าไม่รู้อ่ะกดไปกัน
พี่ชัวร์นะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
โอเค
ผมไม่แน่ใจอ่ะ
กู
เชื่อแบงค์นะเชื่อแบงค์นะ
เชื่อกู
ชัวร์
เอ้ยไม่ใช่ป่าวะอันนี้มันแปลว่า
ไม่ใช่ป่ะเฮ้ยใช่ป่ะ
เอ้ยชิโร่นิโกะเทนนิสว่ะ
อันนี้มันคือไอ้นี่ไอ้อะไรวะ drawbreaker มันคือตัดเสมอ
เอาละและรอบแรกก็ได้จบกันไปแล้วนั่นเองนะครับผมนั่นหมายถึงว่าตอนนี้ได้ถึงเวลาอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน
ลาวัน
เวลาอะไรวะ Team can gain or lose point.
ไม่อ่านไม่ทันเร็วเกิน
Will stop.
Team who decide not to press the wheel.
Team who decide not to press the wheel ฮะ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 
อ๋อเราต้องกด S W พี่นกอันนี้ต้องกดปุ่มโอเค แล้วมันจะหมุน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกาชากาชาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เราจะได้ point บวกเท่าไหร่
อุ้ย
จะลบหรือเปล่า ลบหรือเปล่า
บวก
ลบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
บวก บวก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 
โอ้
โอ้โห
โอ้ my god
เฮีย
พี่นกเราสุดยอด
สุดยอดเลยว่ะ สุดยอดสุดยอด
โอเค
เฮ้ย
เอา
เอ้าทำไมขึ้นมาข้างบนอ่ะ
อ่ะ
โอเค
เอาละครับผมโอเค
เฮ้ย
โอ้
คอมพิวเตอร์แรมนี่
โอ้โห
หายละ
เฮ้ยพี่อันนี้เราได้ว่ะ
หายแล้ว
อันนี้ได้เลย
อันนี้อะไรวะพี่
ตอบเลย
นี่อันนี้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 
ไอปอนรู้เปล่า
ได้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 
เออ
รู้ป่ะเนี่ย
ก็ใช่
ใช่เหรอ
เออคิดว่าใช่
คิดว่าใช่เหรอ
ใช่เหรอพี่นก
ใช่
Yes
ไหม
ก็ตอบผิดนี่พี่อายเลยเว้ย
ยอดไปเลย
กูยังไม่ได้ตอบมาเลย
เอ้ยตอนนี้ข้อละ150แล้วนะครับทุกคน
Which of these is not viral video?
อะไรไม่ใช่ไวรัลวิดีโอเอาชิบหายแล้วจะรู้ไหม
โอ้โห
เนี่ย
I can't believe it เดี๋ยวเราแค่คิด
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมเนี่ย
Actual คิด
ผมว่าอันนี้
พี่
I should
นี่เหรอ
ผมว่าอันนี้ว่ะ
อะไรวะ
ใช่
เนี่ย
ผมว่าเนี่ย
คิดว่า
กูว่าอันนี้อันนี้อันนี้กูว่า
อ่ะ
ตอบ
กลัวนะ
ไม่รู้อ่ะ
ตอบมั่วแล้วกันไม่รู้
ผมว่าอันนั้นนะพี่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ผมเดาว่า
เอ๊ะ
ไม่ถูกไม่
อ้าว
ไม่ใช่ว่ะ
ถูก
ไม่มี
ไม่มีใคร
ยังไม่มีใครถูกเลย
ใครถูกเลย
ถูกเลย ตอบเลยวะ
คำตอบคืออะไรอ่ะ
ตอบอะไรอ่ะ
ไม่บอกด้วย
What does
มันไม่มีใครถูกเลย
What does Wi-Fi
Wi-Fi stand for?
เฉลย
stand for? Oh my god
อ๋อ
โอ้โห
โอเค
วิฟิ
วีฟีวีฟี
ไม่ใช่
กูว่านี้กูว่านี้กูว่านี้
พี่วันไหนวะพี่อันนี้ผมไม่แน่ใจ
อันไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ
อันไหนอ่ะ
ผมเชื่อพี่นก
กูว่านะกูว่านะกูไม่รู้นะกูไม่รู้กูไม่รู้
ผมว่าอันนี้ว่ะ
ผมว่านะ
ไม่เป็นไรผมเชื่อพี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
อันไหนวะ
ใช่ป่าวะไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
โอ้
ไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ยสีเขียวตามมาแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังห่าง
ชิบหายแล้ว
นินจาว่า
demo
Minecraft
นินจาว่า
โมโหมด
Java
ฮะ
demo mode allow for ฮะ
เอ้ยพี่ฟิวอันนี้เราได้ว่ะ อันนี้เราควรได้ป่าวะ
ฮะ
อ๋อ
ฮะอันนี้มึงรู้เหรอ
ไหนอะ
ผมตอบแล้วผมตอบ
อ๋อ
จำไม่ได้
แล้วผมตอบแล้วผมตอบแล้ว
ไอ้นี่ไม่ไอ้
จำไม่ได้
demo mode ของไอ้เนี่ย
ผมว่า
ผ่านแล้วพี่ฟิว
กูกดไปแล้ว
อันนี้
ผ่านพี่ฟิว
กูกดไปแล้ว
กดเลยกดเลย
ไม่รู้ไม่รู้แล้วมั่ว
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
พี่นกเราต้องเชื่อ
เอ้า
อ้าว
มั่นอ้าวไม่ถูกเลย
เอ้า
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่30หรอ
ผมต้อง60เลย
อ่ะ
Super Secret Setting Will Remove
Super Secret Setting will remove
มึงอย่าบอกว่าให้ตอบโอ้โห
โอ้
Oh my god
จำไม่ได้
กูมั่วแล้วนะกู
เอ่อ
ผมว่าอันนี้
มั่วนี้กูมั่วนี้
มั่วแล้วกัน
ครับ
เอออันนี้
ครับ
เออกูว่านั่นแหละ
ผมจะตอบว่าอันเนี้ยพี่ ผมว่านี่นะจริง
1.9เหรอปอน
อ้าวเหรอ
มั้ง
อันแรก
ถูกต้อง
อันแรกเปล่าไอ้
ๆอันแรก
อัน
เหี้ย
อ๋ออันแรก
แรกอันแรกอันแรก
โอเคโอเค
เวอร์ชันอะไรวะ 1.8.7หรอ
ไอพวก
เอาละครับ
ใช่ไอที่มันเป็น Enderman มั้ง
เป็นยังไงกันบ้างครับกับรอบที่ 2จบไปแล้วนะฮะ Leading team once again get a spin wheel โอเคครับผม
โอ้ my god
Remember missing a spin deduct 100นะครับ
โอ้โห
อ่า
คืออะไรค่าใช้จ่ายในการ spin 100หรอ
เฮ้ยเราต้อง
ถ้าสมมติ
ไม่คือถ้า
ไม่ใช่
ว่าไม่
กดไม่ทัน
ถ้าไม่กด
กดอ่ะโดนหัก100
ถ้าไม่กดก็เสีย
เอาล่ะรอบนี้จะโดนลบเท่าไหร่
Nothing 50
เอาละมาดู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 
-100 -800 -800
โอ้โห
โอ้โห
-800 -800
โอ้โหเร็ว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 
โอ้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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวู้
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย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 
วู้ เย้
โอ้
เอ้า
ไม่ลดก็ยังดีไม่ลดก็ยังดี
อะไรวะ
เกือบโดนลบ200
ครับ leaderboard ถูกอัปเดตแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะ
ตอนนี้ทีมที่ได้น้อยที่สุดนะครับผม
เอ้ย
พี่จ๋า
เราจะโดนอะไรนะ
เรามีแต่ความรู้
แล้วก็ไป
โซ
รอบตัวอ่ะพี่
ครับผมกับบทลงโทษนะฮะ
ว้าว
โอ้
โอ้ my god
โอ้โอ้โอ้
โอ้
อ้า
โอ
โห
้
Creeper Minecon Cave Design is from
ไม่คอน
ฟอร์ม
Creeper Minecon
โหปีไหน
ผมว่านี้ผมว่านี้
ไอ้เชี่ยใครจะรู้
ชิบหายแล้วพี่
ผมว่านี้ผมว่านี้อันนี้
แล้ว2000 นี่เหรอ
อันไหน
ผมว่าเนี้ย
อันนี้
กูเชื่อมึงนะ
มา
เฮ้ย
ถ้าผิดโดนลบนะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ผม
เนี่ย
ผิด
ไม่ผิดหรอก
ไม่ใช่
ติดลบนะ
พี่
แน่ๆ
โอเค
ผิด
ไม่ใช่แน่ๆ
ติดลบ สัตว์เอ๋ย
อ่า
ไม่ใช่เน็ต
แบงค์
คือตอบ2010 เกม
ไม่ใช่แน่ๆเราอะ
แอนตาร์กติกอะไรเนี่ยเอาโม 3%
Antarctic Glacier almost 3% ของ 3% ของ
อ่าพี่ฟิวอันนี้นี่เลย
ซีวี
อันนี้กูว่าอันนี้
นะพี่
ฮะ
นี่ดีกว่า
ไม่ได้ผมเชื่อพี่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  เฮ้ยเขาเลือกที่จะนิ่งเขาจะไม่โดนลบคะแนนเหรอ ทำกันได้ด้วยเหรอวะ
อ้าวไม่ใช่หรอ
ชิบหายแล้วชิบ
ไม่ได้โดนเหมือน
อ้าว
หายแล้ว
โอ้
ไม่ได้ว่ะโดน
เดิมพี่
my god
หักอยู่ดี
โอ้ my god
โอเค
ว่าเรามี0 คะแนน
In bowling
แน่
In bowling
3 strike in a row is called
3 strike in a row is called อะไรชิบหายแล้วแบงค์รู้ปะ
ฟรีไซส์น่าจะเรียกว่าอันเนี้ยพี่
นี่หรอ
เออ
เอ่อ
ไหน
ผม
ลองดู
นี่เหรอ
จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ลองดูลองอันมั่วแล้วกัน
ว่านี้อันนี้แน่นอนเชื่อกู
ไม่รู้ว่ะ
มึงชัวร์นะพี่
ชัวร์
ผมไม่รู้อันเนี้ยแต่
อ้าวชิบ้
ไอสัตว์เอ ย
หายแล้ว
ไม่ใช่แบงค์
ถูกตอบอะไรวะ
ปอนกู big brain อะ
เจอ
โอ้
มึงอะ
Which
Which of these is not an
small brain
of these is not an element?
element เอาแล้วเอาแล้ว
อะไรมัน
element ไหนว่าดินน้ำลมไฟวะเนี่ย
เอาแล้วพี่ฟิว
เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่
เออ
นี่ดิอันนี้ดิ
จริงเปล่า
ต้องอันเนี้ย
ตอบไปแล้วตอบไปแล้วอันนั้น
มันไม่ใช่
เราว่าอันนี้ปะ
ถูกแล้ว
แร่เว้ย
ว่านี้เปล่าวะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เอ้า
อ๋อจริงๆเรากดคนเดียวได้เว้ยพี่
ลิเธียม ลิเธียมเป็น element ดิ
เห็นไหม
เฮ้ย
กูไม่ได้
ลิเธียมเป็น element
สุดยอด
พี่นกคือเรา
ใช่
ลิเธียมเป็น element ตัวที่ 3
กดคนเดียวได้เว้ย
Which planet is close to the sun?
Which planet is close to the sun
อ๋อ โอเค
อ๋อโอเคเฮียตอบเลยไม่ต้องคิด
กดคนเดียวเลยเดี๋ยวผมจะถือหลอกเขาเอง
นี่ใช่ปะ
Earth is flat.
จะถือหลอกเขาให้
ไม่ไม่เมอร์คิวรีเหรอ
เดี๋ยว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 อัน
The Earth is flat.
choice สองนี่มัน
The Earth is flat
โคตรพิกเกอร์
วู้
เอ
คือเมื่อกี้กูยังง้งอยู่เลยว่าคำถามคืออะไรอ่ะ
ย คำถามคือดาวดวงไหนอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด
แล้วมัน
ดาวดวงมันก็ต้อง
เราสามก็จบกันไปแล้วนะครับผม
ก็เมอร์คิวรี
Last chance
Last chance of spinning wheel แบงค์
จริง
เอาว่ะ
ติดลบ 500
แบงค์ เราแหละเอาแหละแบงค์เราต้องบวกอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวก่อนนะ มันลบมากสุด300นี่
ฮะ300 เลยเหรอ
ไม่ถ้าโดนลบเอ้ยหรือเปล่าวะ
ใช่ลบมากสุด 300มั้ง
ไม่ตะกี้มีแค่ 250
แต่เราจะได้บวก 500 ไง
แต่ว่าโดนยังไงก็ชนะอยู่แล้วปะใช่ปะวะ
เออยังไงก็ชนะอยู่แล้วถึงจะลบยังไงอะ
ชึบชึบชึบ
ดึบดึบ
ชึบ
จึบ
ชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าบ้าเฮ้ย้เฮ้ย
จึบ เฮ้ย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 เอ ย รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเออ
วู้
มันยังบวกอีก100อ่ะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
<laughs> สีแดงอีกแล้ว
ห้องนี้มัน
เฮ้ยใกล้จะจบแล้ว
อ่าห้องนี้มันคุ้นเคยจริงๆเลย
สักพักแบบมี creeper ตกลงมานี่ก็จะกูก็จะไม่แปลกอ่ะ
ช่างอบอุ่น
โอ๊ย
เออ
บวก200บวก300
ผมว่ามันจะร่วงมาจากท้องฟ้า
ไอ้ปอนไอ้ปอนตอบแล้วมันจะหมดเวลาแล้ว